นักเรียนคะ ครูมีเงินอยู่ 930 บาท นำไปซื้อหนังสือ 420 บาท นักเรียนทราบไหมคะ ว่าครูเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจะมาแนะนำนักเรียนเกี่ยวกับการหาผลลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 โดยการตั้งลบที่ไม่มีการกระจายกันค่ะ นักเรียนคะ จากสถานการณ์ที่ครูมีเงิน 930 บาท แล้วนำไปซื้อหนังสือ 420 บาท นักเรียนจะบอกครูได้ไหมคะว่า ครูจะหาเงินที่เหลือได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ ในการหาจำนวนเงินที่เหลือ เราจะต้องนำจำนวนเงินที่มีอยู่เดิม ลบด้วยราคาของหนังสือที่ซื้อไปนะคะ ซึ่งในที่นี้เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 930 ลบด้วย 420 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะบอกครูได้ไหมคะว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้ง และจำนวนใดเป็นตัวลบคะ ใช่แล้วค่ะ ในที่นี้นะคะ 930 เป็นตัวตั้งค่ะ และมี 420 เป็นตัวลบนะคะ หากครูพูดถึง 930 930 เป็นจำนวน 3 หลักนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า 930 เนี่ย มี 900 เขียน 9 ในหลักร้อย มี 30 เขียน 3 ในหลัก 10 และมี 0 หน่วย เขียน 0 ในหลักหน่วยนะคะ เมื่อนำมาลบด้วย 420 เราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน ซึ่งจะพบว่า 420 เนี่ย เป็นจำนวน 3 หลัก ที่มี 400 เขียน 4 ในหลักร้อย มี 2 10 เขียน 2 ในหลัก 10 และมี 0 หน่วย เขียน 0 ในหลักหน่วยนะคะ จากนั้นเราจะนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มลบจากหลักหน่วย หลัก 10 และหลักร้อย ซึ่งจะได้ ขั้นแรก ลบในหลักหน่วย 0 หน่วย ลบด้วย 0 หน่วย ได้ 0 หน่วย เขียน 0 ในหลักหน่วยค่ะ ขั้นที่ 2 ลบในหลัก 10 30 ลบด้วย 2 10 ได้ 1 10 เขียน 1 ในหลัก 10 ขั้นที่ 3 ลบในหลักร้อย 900 ลบด้วย 400 ได้ 500 นะคะ เขียน 5 ในหลักร้อย ดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่าจำนวนเงินที่เหลืออยู่ของครูตอนนี้คือ 510 บาท เอ๊ะ แล้วเด็กๆจะมั่นใจได้ยังไงคะ ว่าคำตอบนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องไปตรวจสอบคำตอบก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้เด็กๆทราบมาแล้วว่า ผลลบบวกตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ในที่นี้ 510 บวก 420 เท่ากับ 930 ดังนั้นเด็กๆจะเห็นได้ว่า 510 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ นักเรียนดูสถานการณ์ต่อไปนี้กันบ้างนะคะ กรมประมงจัดพันธุ์ปลามาให้นักเรียนช่วยกันปล่อย 7,843 ตัว ปล่อยปลาไปแล้ว 4,512 ตัว ยังเหลือปลาอีกกี่ตัวคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ เราสามารถหาคำตอบได้โดยใช้วิธีการลบค่ะ เด็กๆบอกครูได้ไหมคะว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้ง และจำนวนใดเป็นตัวลบคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ 7,843 เป็นตัวตั้ง และมี 4,512 เป็นตัวลบค่ะ นักเรียนจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ในสถานการณ์นี้ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 7,843 ลบด้วย 4,512 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะเห็นว่าในการหาผลลบโดยการตั้งลบ ก่อนอื่นเราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน 7,843 เป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นจำนวน 4 หลักนะคะ มีหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย แล้ว 7,843 มีกี่พัน กี่ร้อย กี่สิบ และกี่หน่วยคะ ใช่แล้วค่ะ มี 7,000 เขียน 7 ในหลักพันนะคะ มี 800 เขียน 8 ในหลักร้อย มี 40 เขียน 4 ในหลักสิบ และมี 3 หน่วย เขียน 3 ในหลักหน่วยค่ะ แล้วตัวลบล่ะคะ 4,512 เป็นจำนวนกี่หลัก ใช่ค่ะ มี 4 หลักเช่นเดียวกันนะคะ โดยมี 4,000 เขียน 4 ในหลักพัน มี 500 เขียน 5 ในหลักร้อย มี 1 สิบ เขียน 1 ในหลักสิบ และมี 2 หน่วย เขียน 2 ในหลักหน่วยค่ะ จากนั้นเรามาเริ่มลบกันทีละหลักเลยนะคะ โดยเริ่มจาก ลบในหลักหน่วย 3 หน่วย ลบ 2 หน่วยได้ 1 หน่วย เขียน 1 ในหลักหน่วย ลบในหลักสิบ 40 ลบ 1 สิบ ได้ 30 เขียน 3 ในหลักสิบนะคะ ลบในหลักร้อย 800 ลบ 500 ได้ 300 เขียน 3 ในหลักร้อย ลบในหลักพัน 7,000 ลบ 4,000 เหลือ 3,000 เขียน 3 ในหลักพัน ดังนั้นปลาที่เหลืออยู่จะเหลือปลาอีก 3,331 ตัวค่ะ นักเรียนสังเกตผลลบนะคะ ปลาที่เหลืออยู่ 3,331 ตัว เมื่อไปบวกกับจำนวนปลาที่ปล่อยไป 4,512 ตัว จะมีค่าเท่ากับปลาที่กรมประมงจัดหามาให้ในครั้งแรก 7,843 ตัว ผลลบบวกตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น 3,331 ตัวจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เด็กๆดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ 14,200 ลบด้วย 2,100 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เด็กๆจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆตอบครูได้ไหมคะว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวลบคะ ใช่แล้วค่ะ 14,200 เป็นตัวตั้ง และมี 2,100 เป็นตัวลบนะคะ อันดับแรกเราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน 14,200 เป็นจำนวน 5 หลัก มี 1 อยู่ในหลักหมื่น เขียน 1 ในหลักหมื่นนะคะ มี 4,000 เขียน 4 ในหลักพันค่ะ มี 200 เขียน 2 ในหลักร้อย มี 0 10 เขียน 0 ในหลัก 10 และมี 0 หน่วยนะคะ เขียน 0 ในหลักหน่วยค่ะ ตัวลบล่ะคะ ตัวลบ 2,100 เป็นจำนวนกี่หลัก ใช่แล้วค่ะ เป็นจำนวน 4 หลักนะคะ มี 2,000 เขียน 2 ในหลักพัน มี 100 เขียน 1 ในหลักร้อย มี 0 10 เขียน 0 ในหลัก 10 และมี 0 หน่วยนะคะ เขียน 0 ในหลักหน่วยค่ะ จากนั้นเริ่มลบกันทีละหลักนะคะ จะได้ลบในหลักหน่วย 0 หน่วย ลบ 0 หน่วย ได้ 0 หน่วย เขียน 0 ในหลักหน่วย ลบในหลัก 10 0 10 ลบ 0 10 ได้ 0 10 เขียน 0 ในหลัก 10 ลบในหลักร้อย 200 ลบด้วย 100 ได้ 100 เขียน 1 ในหลักร้อย ลบในหลักพัน 4,000 ลบด้วย 2,000 ได้ 2,000 เขียน 2 ในหลักพันค่ะ ลบในหลักหมื่น 10,000 ลบ 0 หมื่น ได้ 10,000 เขียน 1 ในหลักหมื่นนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า 14,200 ลบด้วย 2,100 จะมีค่าเท่ากับ 12,100 อย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า 12,100 บวกกับ 2,100 จะมีค่าเท่ากับ 14,200 หรือผลลบบวกตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น 12,100 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนักเรียนลองฝึกคิดดูนะคะ 49,672 ลบด้วย 15,650 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวลบคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวตั้งคือ 49,672 และตัวลบก็คือ 15,650 ค่ะ อันดับแรกเราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเริ่มลบทีละหลักนะคะ จะได้ลบในหลักหน่วย 2 หน่วย ลบ 0 หน่วย ได้ 2 หน่วย เขียน 2 ในหลักหน่วย ลบในหลัก 10 70 ลบ 50 ได้ 20 เขียน 2 ในหลัก 10 ลบในหลักร้อย 600 ลบ 600 ได้ 0 ร้อย เขียน 0 ในหลักร้อยนะคะ ลบในหลักพัน 9,000 ลบ 5,000 ได้ 4,000 เขียน 4 ในหลักพัน ลบในหลักหมื่นค่ะ 40,000 ลบ 10,000 เหลือ 30,000 นะคะ เขียน 3 ในหลักหมื่นค่ะ ดังนั้นเด็กๆจะเห็นได้ว่า 49,672 ลบด้วย 15,650 จะมีค่าเท่ากับ 34,022 ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าขั้นตอนการหาผลลบโดยการตั้งลบที่ไม่มีการกระจาย เราจะทำได้โดยเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน จากนั้นจะนำจำนวนในแต่ละหลักมาลบกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากไปใช่ไหมคะ แล้วอย่าลืมฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ